โดน โดนครับ โดนแล้ว ใจแอนสามสิบห้ากรัม น่าจะมีไซส์อยู่ตัวนี้ ตัวนี้ตามอยู่นานนะ ใสสวยอยู่ ใสดีเลย ตัวเบ็ดนี่หายห่วงนะครับ เรียบร้อยครับผม คิงฟ็อกใจแอนสามสิบห้ากรัมครับ สักครู่นะครับ โอ้โห ดูครับ นี่ ไซส์สวยเลยนี่ตามมาประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ ตี ผมจะตีห่างจากคอกไม่เกิน ไม่เกินเมตร ไม่เกินห้าสิบเซนนะ ตีแบบจิกคอกเลยครับ ฝากผลงานด้วยสำหรับเหยื่อตัวนี้นะ King Frog Giant สามสิบห้ากรัมครับ ฤดูนี้ต้องมีไว้ ฝากผลงานด้วยครับผม ถ่ายรูปจะปล่อยครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวปล่อยเข้าไปเหมือนเดิมนะ ตกแม่คอครับ ตกเป็นเกม เป็นเกมที่ มันแบบ นะ มันมันนะ หลายคนชอบตกเพราะสีมันสวยนะ แล้วก็ พละกำลังของมันสุดยอด ก็พักไว้ในสวิงสักพักใหญ่ๆแล้วครับ ก็พายมาหาลูกพอดี ลูกมันขึ้นริมฝั่ง ปล่อยครับน่าจะพร้อมแล้วล่ะ ไปหาตัวต่อไปครับผม ปลาปลาจิบก็เยอะ ปลาคอก็มี ไปตามตัวตามต่อไปครับ